รู้แต่ว่าเท่าที่ลืมตาขึ้นมาพื้นดินที่ผมวางมือมันเป็นหลุมประมาณ30 เมตร นั่นแหละครับเดี๋ยวเจอกัน <laughs> พาขึ้น
ปกติผมดัน
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับ ดันพื้นนะครับ เพื่อ ชิงเสื้อนะครับจากครูจากัวนะครับ ว่าใครนะครับนี่
มีสองตัวครับ
มีสองตัว
มันที่ใจวัดกันเลย
ครับผมน้ำนะฮะ
เห็นไหม แดงแต่ไม่มีแรงหรอก
ประธานห้างว่าไงครับ
ผมไม่ได้ดันพื้นครับผมมาถ่ายวิดีโอ
ผมไม่เคยจับเวลาว่าตัวเองดันได้นานเท่าไหร่และผมไม่เคยนับว่าตัวเองดันได้มากสุดเท่าไหร่รู้แต่ว่าเท่าที่ลืมตาขึ้นมาพื้นดินที่ผมวางมือมันเป็นหลุมประมาณ30 เมตร นั่นแหละครับเดี๋ยวเจอกัน <laughs> พาขึ้น ครับผม
สงสัยเกิดมา หมอคงเอามือออกจากโรงพยาบาลไป
ผมคิดว่าลุงดอยก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมครูกอล์ฟอาร์มี่ครับ
คุณคิดตอนไหนครับเนี่ย เอาหน่อย
ก็มาดิครับ
ก็มาดิ
ก็มาดิครับ
เอาดิครับ
มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมีป่ะโอ้โห
อะไรนะเขาดูกันอยู่เอาไป มาตอนไหนเนี่ย
ไม่รอเชื่อนะพอเห็น
เป็นกำลังใจ
พอเห็นแล้วเดินไป
1 2 3 4 5 6โอ้โหยกอีกก็
โก้ด้วย
เอาไปนะพี่
8คนที่เราคัดเลือกมาว่าตึงที่สุดในทบไอ้กี่คนกี่คนไหน
เฮ้ย
ทบที่ตึงที่สุดเลย
พี่พลอยสายไปแล้วเหรอฮะ ไม่อยู่เป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ
ทำไมมันตึง
เฮ้ย
ไม่
ตึงหมดแล้วเสื้อผมมีขาที่สามผมมีขาที่สามคอย
คือพูดให้อยู่ได้
ตรงไหนครับ
คุณไม่เห็นหรอก
3 2มันเล็กใช่ไหม
มันต้องใช้กล้อง
เสื้อ ครูจากัวชอบดันพื้นเป็นที่ต้องการของเหล่าทหารหนุ่มชายฉกรรจ์ที่ดุดันของกองทัพบกวันนี้ผมก็มีคนที่มาท้าผมดันพื้นแต่ผมจะไม่ดันแข่งกับเขาผมจะให้เขาแข่งกันเองเพราะผมเมื่อย ไปดูครับ แป๊บนึงนะต้องเซฟหน่อยใครเป่านกหวีดหนึ่งป่ะหนึ่งเป่ามาให้หน่อยดิ
นี่ครับลูกปีครับ
เอาแบบขึ้นลงป่ะ
ครับไม่ปิดลง
ผมฝากไลฟ์กล้องนี้ไปด้วยดิถือที่ผมฝากถือกล้องนี้ได้ไหม
ลง
เอาเหรอ
พี่ก็จะอัดของพี่
ถ้าใครไม่ขึ้นมาที่
เป็นทุกอย่าง
แพ้เลย
ครับไม่ก็คือปิดแล้วก็ลงปิดแล้วก็ลงปิดแล้วก็ลง
มันจะเป็น10 นาทีไหม อ่ะ
ไม่ถึงครับ
คือใครไม่ไหวก็ออกไปเลยครับปิดไปเรื่อยๆเลยครับอย่างนั้นมันจะนับครั้งได้
ใช่
ไม่งั้นมันจะสับจากคนเร็วคนช้า
โอเค
ถูกต้องครับ
ใครไม่ไหว
ปิดทุกคนต้องลงปิดทุกคนต้องลง
ครับเสร็จแล้วหวีดครับ
ปิดทุกคนต้องลงครับใครฮะ
เราอยู่ฝั่งนี้ไหมกล้องมาอยู่ฝั่งโน้นแสง
ใช่ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะได้นี่ด้วย
ใช่
จะได้ป้าย
นี่ครับ
ปิดลงครับปิดลง
นี่ครับโอเค เราผู้กล้านะครับผู้กล้านะครับ ชิงเสื้อนะครับ ครูจากัวชอบดันพื้นนะครับ
เอาดูที่แผ่นไหม
โอ้โห ยังอยู่
โอเคตัวอย่าง
อยากถามหน่อยอยากถามหน่อยกับหัวหน้าเนี่ย
มา
มันต้องเรียงกันไหมเรียงเป็นแถวปะหรือว่า
วงกลม
หรือว่าเรียงยังไง
วงกลมไหมครับ
ใช้เสียงหน่อย
อย่างนี้ฮะ
นี่แหละหน้ากระดานเลย
หน้าเขาหากัน
เอา
เดี๋ยวนาฬิกากูจะขาดซะก่อน
ครึ่งวงกลมได้ไหม
เป็นวงกลมครับเดี๋ยวหันหน้าเข้าหากันด้วย
หันหน้าหากันดีกว่า
ไม่อยากจะวิบวิว
เฮ้ย
สามารถใช้หน้าตาเป็นอาวุธได้นะฮะระหว่างทาง
ต่อให้ลุงจะแก่แค่ไหนนะบอกเลยพื้นดินนี่ยุบ กูเนี่ยยุบ
ขออนุญาตครับพี่
ดูโหดมากจับเวลารอแล้วอ่ะ
หันหน้าเข้าหากันเป็นวงกลมได้ไหม
เอาอย่างนี้เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดรายการผม
เอาได้
โอเค
เปิดรายการนาทีปุ๊บแล้วจะถ่ายเป็นแบบว่าเหมือนตัดช็อตจะให้ขิงหน่อยแบบผู้เข้าแข่งขัน
โอเค
มาดีครับ จะให้ผมพากย์เองหรือจะพูดดี ขอแค่แบบคนละ5 วิคนละ นิดเดียวอันนี้
ก็คือหาใครก็พูดหาคนนั้นก็พูด5 วิ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ไปไดคัทเอาคือแบบปึ๊บปึ๊บ
อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
ช็อตเปิดขออยู่ข้างหลังเลยครับแล้วก็ ชูเสื้อหน่อยชูเสื้อหน่อย8 คนครับ8 คนครับ สีไหนก็ได้นะ ฝั่งนึง ขออยู่ข้างหลังหน่อย ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเดี๋ยวจะไป
แบบแก๊งสุสุรินทร์น่ะนี่
สุดๆเลย
พร้อมนะครับ สองคนสุดท้ายที่จะได้เสื้อครูจากัวไป
โอเคครับ3 2 1
สุดพิเศษในคลิปนี้นะครับรอดอ Challenge ตอนนี้ครูจากัวได้รวบรวมเหล่าทหารตัวตึงที่ดันพื้นเก่งที่สุดในปัตตภีไว้แล้ว จะมีแค่2ท่านที่จะได้เสื้อนี้ไป หลังจากเสียงนกหวีดปี๊ดปี๊ดเนี่ยใครเป็น2ท่านสุดท้ายรับเสื้อไป เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีใครบ้าง ใครก็ได้นะ
เจมส์สายฮาครับผมดันพื้นให้ว่า
ไม่เอาคัด มันต้องมีความแบบ
อ๋อ เอานะ
พร้อมนะครับ
เก่งที่สุดในปัตตภีมันต้องขิงมา
ขิง
ให้ผมนับก่อนให้ผมนับก่อน
ไม่ก็ได้
3 2 1
พี่เจมส์สายฮาครับผม ดันพื้นไม่ว่า ดันหน้าได้หมดครับ
แป๊บนึงนะเอากล้องตรงๆก็ได้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไป5 4 3 2
หมูโอ๊ตหมวกแดงนะครับไม่มีแรงได้ไงแค่ดันพื้นเองโถ่
นี่
ครับ
นับด้วยนับด้วย
3 2 1
หมวดแม็กนะครับปกติไม่ค่อยพูดครับทำอีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ย
พูดน้อยต่อยหนัก
โอเคครับ3 2 1ลุงดอยใส่หาอายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด ก็มาดิครับ มันอยู่ข้างใคร
อะไร
3 2 1ระดับปีศาจแล้วไม่ต้องพูดเยอะมันอยู่ที่ใจ
นี่
ประธานห้าง
3 2
เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
ผมจ่าจ๊อบสไตรเกอร์จัดจ้านในย่านสไตรเกอร์
นี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ดปิดท้าย
ผมครูโก้แข็งไม่กลัวกลัวไม่แข็ง
นี่
ไม่จัวแข็งไม่กลัวไม่
ผมครูก๊อฟอาร์มี่ครับรอดอ21มาจากโคราชครับ
อ่ะ
โคไหมโคไหม
กติกากติก
กติกากติกา
ลงตามเสียงนกหวีดถ้าไม่ไหวให้ออกไป
กรรมการหนึ่งมาเข้ากล้องแบบนี้ก็ได้
จังหวะพร้อมจังหวะ
ไป
ปิดลงขึ้นปิดลงขึ้น
ผมว่าพี่ดอยผมเหนื่อยแล้ว
ไม่ปิดขึ้นใช่ไหม
ปิดลงขึ้นปิดปึ๊กลงขึ้นเลย
อ๋อปิดแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น
แล้วก็
ปิดลงขึ้นปิดลงขึ้น
เดี๋ยวก่อนเราจัดเพื่อว่าให้เห็นทั้งหมดนะ
ถ้าเห็นทั้งหมดมันต้องครึ่งวงกลมอ่ะผมว่า
ใช่เนี่ยครึ่งวงกลมก็
เดี๋ยวกูออกก่อนเลยกองไฟยาว8 เมตร
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นลง
เอามุมไหนมุมไหนไทย
เอาได้เอาล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึง
พร้อมใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวซ้อมลูกหวีดก่อนนะ
ลองดูกัน
พร้อมกันนะพร้อมครับ
กระตกเข่าเป็นกระตกเข่าอันนี้ซ้อมนะซ้อมใช่ไหมกระตกเข่าไป
ยังไง
ซ้อม
ซ้อม
โอเค
ปิดก็คือหนึ่งครั้ง
ปิดนี่คือขึ้นลง
ปิดขึ้นลง
ลองก่อนลองก่อน
ซ้อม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 
ไม่ใช่มันมีผลต่อเวลาเรา test ร่างกาย 55% หรือ 70% 80% เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องบอกกฎกติกาก่อนปะที่ต้องบอกก่อนปะ
ก็ได้
แล้วหนึ่งก็มายืนนี่ก่อนได้ นี่เลยก็ได้
โอเค
แข่งขัน
พร้อมแล้ว
หนึ่งเป็นกรรมการหนึ่งมานั่งนี่ก็ได้
นี่ครับแข่งขันนะครับ
โอเคนะครับ3 2
แป๊บนึงอายพี่ขอมุมแบบว่ามุมเจาะพี่ก่อนได้ไหมแล้วค่อยแพนออกไป กติกาคือ
หมวกแดงทั้งนั้นเลยนะว่า
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวเมื่อยนะ
พร้อมนะครับ
เป่าด้วย
3 2 1
กติกาก็คือนะครับ เดี๋ยวจะมีกรรมการเนี่ยเป่านกหวีดปี๊ดหนึ่งเนี่ยคือลงแล้วก็ขึ้น ใครที่เหลือ2คนสุดท้าย นะก็ถือว่าได้เสื้อไป เสียงนกหวีดเนี่ยจะเริ่มจากช้าไปเร็วโอเคไหม ทุกคนทราบ
ครับ
ไปดูกันเลย
อันนี้คืออาวุธแม่
อย่าชนขำ
มันคืออาวุธของ ผมไม่มองแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมนะครับ
อย่าเสี่ยง
หนึ่งนี่หนึ่งนี่ ดีไหม
ดีดี
เขาจะได้เห็นกรรมการด้วย
ใช่
ผมจะเป่าอีกนะปิดปิดพอปิดปุ๊บก็ลงแล้วขึ้นเลยนะ
ชักเข่าปิดลงเลยครับโอเคครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับพอปิดปิดนี่ชันเข่านะ
เดี๋ยวจะขึ้นว่าทั้งหมดพร้อมทั้งหมดพร้อมสองรอบนะแล้วก็จะเป่า
แล้วก็ปิดเลยใช่ไหม
โอเคขอเสียงดังๆนะครับทหารอาร์มี่ไทย
พร้อมครับ3 2 1
ทั้งหมดพร้อม
พร้อม
ทั้งหมดพร้อม
พร้อม
รอบแรกไปได้ด้วยดีครับ เอาละครับตอนนี้ใครจะไปก่อนคนแรกครับ ไปแล้วครับคนแรกครับ คุณจ๊อบไตเตอร์นะ
ไป
เลยครับ
ผู้กล้าของเรา
มีการต่อสู้ไหมครับเอาครับ
นะ
อย่าสั่นลูกอย่าสั่น
กรรมการเริ่มเหนื่อยครับตอนนี้ครับ ลงสุดๆเลยครับ
มีพักหน่อย เฮ้ยลงทุนดิ จับคนโกงด้วยครับจับคนโกงด้วย ไอ้บิ๊กลงไม่ต้น
มันอยู่ที่ใจเลยครับ
มีคนไม่ทำเดี๋ยวมีคนไม่ทำมีคนไม่ทำ
สองคนครับ
มีคนไม่ทำครับมีคนทำไม่เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้อยู่
เราจะใช้ระบบลูกผู้ชายนะ ห้ามขี้โกงครับห้ามขี้โกง
ใครไม่ทันลูกหวีดต้องออกแล้วใครไม่ทันลูกหวีดต้องออก
เรื่องไหนเรื่องไหนเรื่องไหน โอ้ย เอ้ย
เอาเลยครับมันอยู่ที่ใจครับ
ไม่ทันเลย
ขึ้นแต่หัวขึ้นแต่หัว
น้องชายตวนประธานห้างนะครับ
เอ้ยเอ้ย
ใจกา
เอ้ยเอ้ย
ไม่ถึง
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วโอ้ย
ขอเสียงตบมือให้กับ
เออ
จาเจเลยครับ
โอ้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ผมบอกไว้เลยครับ
เหนื่อย มึงเป่านกหวีดอย่างนี้นะ มึงลงน้ำเลย ถ้ามึงเป่านกหวีดอย่างนี้นะ ถ้ามึงเป่านกหวีดอย่างนี้นะไอ้กรรมการ มึงไปพุ่งหลังก่อนเลยพันยกมึงดูเหงื่อกูดิ มึงก็มีจังหวะ มึงไม่ให้กูหายใจเลยชีวิต
เอาไปเอาไปเหนื่อยจริง
อันนี้ไม่ใช่น้ำป่าจริงๆฝนตกอีกเนี่ย
โอ้โหเป่าเป็นตดพังพอ
ยอมโอ้โหสุดยอดรวมได้รวมได้รวมได้
เออ
ขออนุญาตลงหน่อยครับ
ได้ครับ สุดยอดสุดยอด
แต่
ขอไปคลิป
ไม่ได้นะ ต้องแบ่งคนละหัวนมนี่ต้องแตะ เศษปูนมิลหนึ่งก็ต้องแตะ
แต่หลังๆมันไม่ทันจริง
สุดยอดครับโอ้โห เดี๋ยว
สั่นนะสั่นครับสั่น
สุดยอดมาก
คนโกงครับเนี่ยคนนี้โกง
ได้เลือกเสื้ออ๋อ เอาจนได้เอาจนได้
เดี๋ยวไม่
ไม่ใช่
ดีๆนะครับ
โอเคตบมือ
ก็ยังไงก็เป็นกำลัง
3 2
สุดท้ายเราได้ผู้ชนะ2คนนะครับที่พร้อมวันนี้นะครับสำหรับกติกาเมื่อกี้ใครเหลี่ยมดีก็ ยืนแบบ2คนนี้ครับ
ดีครับเหลี่ยมดี
เหลี่ยมดี
โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามเลยทั้ง8คนทั้ง9คนด้วยนะครับคลิปต่อไปครูจากัวจะพาไปพิเศษกับใครเนี่ยตามมาดู
ครับ
สุดยอดขอบคุณครับ
เดี๋ยว8คนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งเสื้อให้ทุกคนเลย
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปแจกน้องอดอต่อครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกต่อไปทำคอนเทนต์ต่อ
เฮ้ยไม่ต้องเอาไปใส่เองก่อน
สรุปแจกทุกคน
add ไลน์ไหม
นี่ครับ
แจกทุกคน
ดันมือออกเลยเหรอ
FC ว่าทักทาย FC นะครับทำไมตาแดงครับ
โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย948นะครับวันนี้ก็ มาสัมมนานะครับ คอนเทนต์นะครับ creator นะครับ
ข้างบนเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไ
อ้คนไม่โกงอะอยู่ค้างไอ้นั่นโกงไอ้นี่โกงตัวไม่ลง ไอ้คนไม่โกงไม่ลง
พี่เอาแต่เขาเอาแต่หัวลงเขาติด
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
คือเรามีอารมณ์มองอื่นแล้วเขาโกง
ใช่
ลุงดอยครับ
อยู่ยังไงอยู่ยังไง
ว่ายังไง
เฮ้ยมึงโกง
ว่ายังไงอธิบาย
เมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่าจริงๆอะผมเอาเสื้อมาให้ลุงดอยเพราะว่าเราแลกเสื้อไทยอาร์มี่กัน
ใช่
แต่ลุงดอยบอกว่าอยากลองอะกับพวกเด็กๆ
ก็มาดิครับแต่ต้องพัก4 วัน ได้ครั้งนี้วันเดียวนะ คือถือว่าสุดนะคือนี่น้องๆก็ได้ไปก็คือนี่ความแข็งแกร่ง
เอางี้ใครโกงเมื่อกี้
ผม ผมไม่โกง ไอ้กรรมการ คนเดียวเลยมึงเป่านกหวีดมึงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก มึงยิ่งกว่านกเอี้ยงอีกไอ้
ไม่ได้จังหวะ
เมื่อกี้เทคนิคที่เราใช้หลอกล่อผู้ต่อสู้ทางซ้ายของเรา
อ๋อทางซ้ายก่อนเก็บก่อน
ใช้
แต่คู่ต่อสู้ทางซ้ายมันแลบลิ้นปิ้นตาไป เอากูเปลี่ยนข้างก็ได้เอา มันโหดมากไอ้นี่อย่าไปเล่นกับมันนะประธานห้าง
ประธานห้าง
ประธานห้าง
ได้การ
นี่สงสารนี่จ่าจ๊อบเขานี่นั่งง้อยเลย
ไปตั้งแต่ส่งทีแรก
จ่าจ๊อบนี่โอ้โหคือแต่สุดนะทุกคนนี่ความแข็งแกร่งต้องแลกมาด้วยสิ่งของอ่ะ เหมือนอะไรนะหลักสูตร เราต้องมีอะไรแลกไม่ว่าจะคุณอยากได้อะไรคุณต้องมีอะไรที่มันต้องมาแลกไม่ว่าจะแรงกายแรงใจทุกอย่างนี่แหละทหารจำไว้ไอ้หนู มันอยู่ข้างใคร
ผู้ชนะ
ไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
อีกคลิปนึง
เมื่อกี้ผมนะ
ผู้ชนะสอง
เมื่อกี้ผมไม่ต่ำกว่า50อ่ะ
คุณเปลี่ยนเป้านะ
เอาละครับ3 2
ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของผู้ชนะเลยนะครับก็เป็นหมวดแม็กแล้วก็จ่าเจมส์
ครับผม
ใช่ไหมครับเกี่ยวไหมว่าเราใส่เสื้อสีน้ำเงินเดี๋ยวชนะ
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยว
ขึ้นอยู่ความสามารถ
ความสามารถ
บอกแล้วว่าไม่ค่อยคุยครับแต่ว่าเรื่องทำอีกเรื่องนึง
นี่ แล้วคุณปรีชาครับ
ตำราผู้บังคับบัญชาและข้าศึกที่สำคัญเพิ่มเติมลดพิเศษร่างกายครับทิ้งไม่ได้ครับผม
นี่ แต่
โกงจัด
จะลบพิเศษยังไงก็ขอจับได้นะครับถ้าผิดวินัย
หวานเจี๊ยบ
แต่เมื่อกี้นะบอกเลยนะ
ยังไม่
เมื่อกี้บอกเลยนะทั้งสองคนที่มองอยู่นะนี่ มันไม่ดีมันไม่ได้
ขนาดดันอยู่ยังมีเวลาจับ
มัน
แน่นอน
เนี่ยดูอยู่เนี่ยเฮ้ยอันแน่นั่นแน่ แย่แย่นะครับสุดยอดสุดยอด
คอนเทนต์สนุกสนุก
ของจริง
ก็เสื้อเนี่ยไม่มีขายอยากได้ก็พร้อมเพย์200ก็ได้
พร้อมเพย์200พร้อมเพย์พุ่งหลังผ่านมา
โอเคครับฝากติดตามว่าคนต่อไปที่ผมจะไปสัมภาษณ์เป็นใคร
ครับ